สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ปีนี้นะคะมีเรื่องน่าตื่นเต้นของวงการละครเวทีไทย
ใช่
ซึ่งได้คุยกับคุณวิกเตอร์แล้วซึ่ง เราเรียกกันว่าปีทองเลย
ได้เพราะว่า
ปีทองของละครเพลง
ละครเพลงเนี่ยหมายมันไม่เคยทำอะไรกันมายุบยับมากมายขนาดนี้มาก่อนในประเทศนี้นะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละค่ายก็ ขยัน แล้วก็
อย่างน้อยมีหนึ่งมีสองเรื่องค่ะ
อึด โอ้ยอึดมากอึดมากนะครับทั้ง Dreambox แล้วก็คุณบอยเนี่ยได้ผลักดันละครเวทีมาคนละเรื่องสองเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็มีประปรายเช่นว่ามหาวิทยาลัยนี้ทำอันนู้น
ค่ะ
แล้วก็มีละครใหญ่ของบางค่ายอย่างค่าย AF เนี่ยเขาก็จะมีโผล่มาทำนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยปีนี้แหมมันดาหน้าเป็นกองทัพมาเลยคุณวีนา
ค่ะ อืมมีอะไรบ้างคะ
ก็เริ่มต้นจากปริศนานะครับที่แสดงไปแล้ว
ค่ะ เริ่มโฆษณาแสดงแล้ว
ใช่ แล้วก็มีก็คือค่าย AF เนี่ยก็จะมีนักแสดงของเขานะครับหลังจากนั้นก็มีแม่เบี้ยนะครับซึ่งคุณต้อมารุสาโรวาทนะครับเป็นคน
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็
กำกับ
มือเก่าเหมือนกัน
คือทั้งสองเรื่องเนี่ยก็เป็นนวนิยายชื่อดังของไทย
ค่ะ
นะครับเรียกว่า
ทุกคนโตมารู้จักแม่เบี้ยรู้จักปริศนา
ใช่เพราะว่าผมถือว่าจริงๆนะประเทศเราเนี่ยก็มีมือดีอยู่นะ ในเรื่องของการเขียน
ค่ะ ค่ะ
งานเขียนเหล่านี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบสำคัญที่จะ
ค่ะ
สำคัญพอที่จะกลายมาเป็นละครเพลงได้ใช่ไหมครับอย่างเช่นฝรั่งนี่เขาก็ใช้เลมิสราฟเนี่ยโอ้โหเป็นละครเป็นนวนิยายของวิกเตอร์ฮูโก้คลาสสิกของโลกก็มาทำเป็นละครเพลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับของเราก็มี
ค่ะ ของเราก็มีแบบบ้านๆที่เก๋ๆของเรา
เนื้อเรื่องที่เรียกว่าเข้มข้น
ค่ะ
นะหลังจากนั้นก็จะมีแน่นอนครับค่ายของเราเองนะครับจาก NBC ทำเรยาเดอะมิวสิควลจากดอกส้มสีทอง
อืมนิยายดังเหมือนกันค่ะ
นิยายดังเปรี้ยงปร้างและเป็นละครทีวีที่ดังที่สุดของปีที่ผ่านมา
ค่ะ ปีที่ผ่านมาใช่ค่ะ
ครับ หลังจากนั้น เราจะได้ชมละครเวทีที่เป็นละครฝรั่งแต่เล่นเป็นภาษาไทย2 เรื่อง
อืม มีอะไร
Miss Saigon นะครับซึ่ง
ค่ะ
Exact เนี่ยเป็นคนทำ
อืมก็คงฟอร์มใหญ่อีก
ก็ ฟอร์มใหญ่มากเพราะว่าละครเพลงเรื่องนี้เป็นเรียกว่าต้นฉบับสังกัดที่อังกฤษเนี่ยจะต้องมาควบคุมการแสดงควบคุมมาตรฐานทุกอย่าง
ค่ะ คือต้องได้รับ
ต้องเป๊ะ
เป๊ะๆค่ะ
ทางนู้นก็ต้อง approve เลยว่าใครจะมาเล่นเป็นบทนำฉากต้องสร้างอย่างเงี้ยให้เหมือนกับที่ลอนดอน
ผ่านไหม อืมจะมาร้องข้างๆครูๆไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับแล้วก็ จริงๆแล้วมิสไซกอนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เชยไปซะหน่อยนะเพราะว่า
ต้องคอเก่าละครเก่าจริงๆ
ทางลอนดอนเนี่ยก็ มันก็แล้วมันก็ปิดไปแล้วนะครับปิดตัวไปแล้วแต่ว่าละครเพลงอีกเรื่องหนึ่งนะครับแหมคุณสุวรรณดีเนี่ยก็เข้าสมัยเหลือเกินนะครับเรามีนายกเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยเธอก็เลยอยากจะเอาเรื่องอีวิต้าเนี่ยมาทำของแอนดรูว์
ค่ะ อ๋อ
ลอยด์เวบเบอร์
ผู้นำหญิงค่ะ
มาเป็นละครเพลงภาษาไทยเช่นกันซื้อลิขสิทธิ์จากเมืองนอก
อืม แล้วเรื่องนี้ก็ไม่เก่าเกินไปคนยังจำได้ที่มาดอนน่าก็ได้เล่น
คือ ว่าไปแล้วเอวิต้าเนี่ยมันมีความผมว่าเอวิต้ามีเสน่ห์นะ
มันมีเสน่ห์นะคะ ค่ะ
แล้วก็เนื้อเรื่องมันเผ็ดร้อนนะคุณวีนา เนื้อเรื่องมันแหมเป็นผู้นำหญิงที่เรียกว่าลุกขึ้นมาทำให้โลกตะลึง
อืมดันผู้ชายอืม
แล้วก็ นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะครับเรายังมีละครไทยละคร จากต่างประเทศมาเล่น
อืม
ครั้งนี้แหละคนไทยแตกตื่นแน่ นั่นคือ Phantom of the Opera
อ๋อ
ซึ่งเขาประกาศแล้วว่าก็จะนำเข้ามา
ซึ่งเรื่องนี้ปีที่แล้วมี มาฉายที่โรงภาพยนตร์ยัง
มาฉายเป็น การครบรอบนะครับเฉลิมฉลอง
โด่งดังมาก
Phantom of the Opera
อันนี้ค่าย BEC หรือเปล่าคะที่ส่งเข้ามา
ใช่ ดังนั้นเราจะได้ชมละครเมืองนอก ล้วนๆนะครับเป็นภาษาอังกฤษดั้งเดิม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ประเทศเราเนี่ยเรียกว่าเก๋มากที่สามารถผลิตละครได้เยอะขนาดนี้เพราะว่า
ก็นี่ที่ฟังมานี่ห้าเรื่อง
ห้าเรื่องห้าเรื่องนี้เนี่ยเรียกว่า full scale นะครับ เต็มรูปแบบ
อืม
ที่สิงคโปร์เนี่ยได้แต่สั่งเมืองนอกเข้ามาเล่น อย่างเช่น Lion King ที่ผมไปดู แล้วก็ Wicked เนี่ยแหมมันเต็มรูปแบบแต่ว่ามาจากออสเตรเลีย
แต่คือ Import ใช่
เขาก็มีแหละเขาก็มีประปรายที่ว่าคนท้องถิ่นมาทำบ้างนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยน่าจะแรดกว่า
ค่ะ ค่ะ
น่าจะซ่ากว่า น่าจะมันกว่า
แล้วนักร้องก็ มีให้เลือกหลากหลาย
ใช่เรื่องของนั้นเราก็มี star ต่างๆนะก็เรามีดาราของเราที่
ค่ะ
มีคุณภาพพอสมควร
ใช่อย่างคุณวิกเตอร์ก็เพิ่งไปคัดเลือกนักแสดงมา
ใช่
ทีนี้คงคุยกันไม่จบวันนี้เรามาต่อคราวหน้าเจาะลึกเรื่องเรยาเดอะมิวสิควลที่คุณวิกเตอร์รับผิดชอบอยู่
อ่า ได้เลยครับ ยินดีครับ
ค่ะ